ครับเป็นตะเกียง LED นะครับ ไม่ใช่ตะเกียงน้ำมัน ราคาก็ประหยัดนะ97 บาท ก็ใช้งานได้จริงนะ ก็มีแถม สายชาร์จ สายชาร์จก็เป็น Type C นะครับ ใช้ที่ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จได้เลย อันนี้ชาร์จด้วย โซลาร์เซลล์นะครับกำลังชาร์จอยู่ นี่นะครับชาร์จอยู่ ก็สี warm นะแบบนี้นะครับ ใช้ได้เลยนะหรี่ได้เร่งได้นะครับหรี่ได้เร่งได้ แจ่มนะกำลังชาร์จแบตอยู่ ได้มาใหม่ๆก็ใช้งานได้จริงครับ ไม่ถึง100 บาทรวมส่ง Shopee นะครับ เดี๋ยวในนี้ ก็มีที่แขวน นี่นะ สำหรับแคมปิ้ง นี่นะครับเขาเขียนไว้ว่าอย่างนั้น เรามาใช้สำหรับไฟดับได้เนาะ เดี๋ยวนะครับ ในนี้ก็จะระบุไว้ว่า มีแบตเตอรี่ 18650 1 ก้อน แล้วก็มีปุ่ม นี้นะครับปิดเปิด ปุ่มปิดเปิด ปุ่มปิดเปิดหรี่ได้ เปิดนะครับ เร่ง โอ้แจ่มใช้ได้เลยนะกับสี warm นะครับ ก็จะมีให้เลือก สีดำสีเขียวสีแดงนะครับ มาดู ตรงนี้นะครับ ฝาปิดเปิดแบตเตอรี่น่าจะอยู่ใต้ฝานี้นะเดี๋ยวลองมาเปิดฝาดูนะว่า มีแบตเตอรี่1ก้อนนะ18650เดี๋ยวหมุนดู ก็มี1ก้อนนะ18650ตามที่เขาระบุไว้ ตรงนี้หรือเปล่า ถูกต้องนะครับ ครับเต็มแล้วนะเต็มก็จะขึ้นเป็นสีเขียวเต็มพอดีเลย เดี๋ยวมาวัดดูนะว่าได้กี่โวลต์ 4.05 โวลต์นะครับ ชาร์จ 5 โวลต์ 4.09 สักครู่นี้ตัดเป็นถ้าเต็มจะเป็นสีเขียวนะ แบบนี้นะครับ นี่ขึ้นสีแดงมาอีกแล้ว ทีนี้เหมือนว่าเต็มนะ